สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า Sissy นะ ผมไม่ได้พาทุกคนมารีวิว skin แต่อย่างใดเนาะ เพราะก่อนหน้านี้เรารีวิว skin ของน้อง Sissy ไปแล้ว บอกเลยว่าเซต perk เซตนี้นะครับ ถ้าทุกคนเอาไปเล่นนะ เป่าพิษทีอะเซอร์มีตาย บอกแค่นี้แหละ เป่าพิษหนึ่งครั้งเซอร์ตายหนึ่งตัว โอเคครับ เราก็มาดูกันดีกว่าครับว่า perk ที่ผมจะพาทุกคนเอาไปเล่นในวันนี้มันมี perk อะไรบ้าง perk แรกนะครับก็จะมีชื่อว่า Special Bane ความสามารถของมันนะครับ เมื่อ Sissy เดินผ่านหมอกพิษตัวเองนะครับ จะได้รับสถานะ stamina เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นระยะเวลา สามสิบ วินะ และเมื่อ Sissy นะครับโจมตีเหยื่อในครั้งแรกนะครับ เหยื่อจะได้รับเอฟเฟกต์นะครับมึนงง perk ที่สองนะครับชื่อว่า Spoil Loser นะครับ ความสามารถของ perk นี้นะครับ เมื่อเหยื่อโจมตี Sissy นะครับ จะทำให้ Sissy นะครับได้รับสถานะเป่าพิษอัตโนมัตินะครับ เป็นระยะเวลา หกสิบ วินะ perk ที่สามนะครับชื่อว่า Rubber Leg นะครับ ความสามารถของ perk นี้นะครับ เมื่อเหยื่อนะครับเดินผ่านหมอก Sissy นะครับ จะทำให้เหยื่อติดสถานะเดินช้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ตามเลเวลของมันเลยนะครับ แต่ข้อเสียของเซต perk เซตนี้นะครับ มันมีข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยนะครับ Sissy จะตีเบามากๆนะ นี่คือข้อเสียของมันเลยนะครับเซต perk เซตนี้นะครับ ส่วนทักษะของพิษ Sissy นะครับ ผมก็จะอัพตามนี้เลยนะ จะเน้นไปที่พิษนะครับ ใครที่จะไปเล่นก็เอาไปเล่นได้นะ หรือว่าใครที่จะไปปรับเปลี่ยนอะไรก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนคุณสมบัติข้างล่างนะครับ ความแข็งแกร่งนะครับ ผมก็จะอัพไปนะครับ บวก สิบ นะ ก็จะรวมได้ ยี่สิบ เนาะ แล้วก็จะอัพ stamina นะครับ ไป สิบห้า นะครับ แล้วก็จะรวมได้ สามสิบแปด เนาะ และในวันนี้เองนะครับ เราจะพลาดได้อย่างไรนะครับ ถ้า execute ใหม่ของ Sissy โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ มาครับ เกมแรกกับน้อง Sissy กับด่าน Family House อีกแล้ว ช่องเรานี่แบบได้เล่นแต่ด่าน Family House นะ ด่านมันออกแบบทุกคลิปเลยต้องมี Family House ใช่ไหม แต่ตอนนี้เป็นตอนดึกนะครับ ตอนกลางคืนแล้ว นี่เราก็ใส่พิษไปก่อน โดดออกมาติดพิษแน่ๆ อันนี้ทีมเรานะครับ ก็จะมีคุกนะครับ แล้วก็ Hitchhiker นะ เปิดเกมมาก็ไม่มีอะไรทำครับ ก็เน้นเก็บเลือดไปก่อนนะ นี่พอเริ่มทำเสียงดังแล้ว เดี๋ยวผมเป่าพิษไว้ตรงนี้หนึ่งอันครับ มันชอบขึ้นมาโดดหน้าต่างกันนะ เพื่อเดี๋ยวนี้เกมเขาอัปเดตใหม่ใช่ไหม เสียงเดินรอยเท้าแบบเสียงเปิดประตูอะไรเงี้ย มันเสียงดังมากๆ เฮ้ย รีแลนผักมันขึ้นไปแล้วเพื่อน ก็ตายไปดิครับ รีแลนเก่งไง อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้เขาติดกับดักเพื่อนนะครับ กับดักเพื่อนค่อนข้างแรงนะ Hitchhiker ตายไปแล้วหนึ่งตัว มันผลักเราไง เดี๋ยวเราไปเอาเลือดให้คุณปู่ก่อน
I'm sorry I left you all those years.
ขออนุญาตมาเช็คประตูข้างล่างตรงนี้ไม่มีใครเปิดครับ เขาน่าจะยังอยู่ข้างล่างกันอยู่เลยนะ Hitchhiker เขาลงไปละ เฮ้ยมีคนติดกับดัก ซันนี่หรอกเหรอ น่าจะไปโดดครับ เอ้าแล้วกลายมาเป็นจูลี่ได้ไงวะเนี่ย
Have you been messing around at the graveyard?
โดดคู่เลย ปุ๊กเขาน่าจะเล่นสายเติมเลือดครับ เลเวลสี่ละ เร็วมาก เดี๋ยวเราลงมาหาเซอร์ข้างล่างเลย นี่ไง เจอแล้ว อ้าว มันไปข้างหลังเหรอ มันไม่มุดเหรอ ให้เราก็คิดว่ามุด เป่าพิษไปก่อนเลยมาดิ โดนพิษไปหนึ่งทีป่ะ หนืดไหมครับ ถามก่อนว่าหนืดไหม ตอนนี้ไปตายไปอีกตัวครับ ขอตำหมากเพิ่มสักสองอันครับ โอ้ตายหมดแล้ว เกมที่สองนะครับ อยู่กับด่าน Nancy House นะ ด่านนี้เราห่างหายไปค่อนข้างนานเลย ไม่ค่อยได้เล่นเลยด่านนี้ มาดูกันว่ารอบนี้ผมจะโดนต่อยกี่ครั้งนะ เล่นเซตนี้นะครับ ข้อเสียของมันนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะ คือมันจะตีเบานะครับ เราจะเน้นไปที่พิษนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้จะโดนเซอร์ต่อยกี่รอบ ตอนนี้เซอร์ยังไม่ขึ้นมาแล้วก็หาเลือดเก็บครับ เกมนี้นะครับเราก็จะมีแนนซี่กับ Hitchhiker นะ เดี๋ยวเราปลุกคนปู่เลยปะอ้าวแล้วเพื่อนปลุกแล้วอ๋อไม่ใช่เซอร์มันปลุกเดี๋ยวเราก็ให้เลือดคุณปู่เลยร้องสองรอบไปเลยคุณปู่จัดไปขอแบบเสียงดีๆอ้าวเราเจอซอนนี่ไง ซอนนี่เหรอจ๊ะ ไปไหนแล้ว นึกว่ามันจะมุดมันไม่มุดด้วย
Where you been?
แล้วผมเดินลงมาเลยไงตามไง เอาตีไม่โดนได้ไง เป่าพิษไปเลย เมาสิครับ เหม็นปากไหมครับให้ผมได้ยินเหมือนเสียงเอ่อแบตเตอรี่มัน
Let go of your fear. It's holding you back.
ได้ยินเสียงเหมือนแบตเตอรี่มันปิด
I guess I can't save you after all.
มันจะปิดประตูอัดไงแล้วนอนไงครับ ก็ตายไปปะอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเหลือจูลี่กับ อ้าว เหลือคอนนี่คนเดียวแล้วนี่ โอเคครับ เพื่อนคิวไปแล้วหนึ่งตัว สองตัว สวยโลน เดี๋ยวเราเอาเลือดไปให้คุณปู่ก่อนครับ เมื่อกี้ผมคิดว่ามีคนทำแบตเตอรี่น่าจะไม่ใช่นะ น่าจะหูฝาด คุณปู่เลเวลสามแล้ว เราขอมาตำหมากเพิ่มครับ แล้วจูลี่ จูลี่นอนตายตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ย มีคนโดดลงมาว่ะ คอนนี่ เราล้มหน้าคุณปู่ด้วยไงขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนจบนะ ในวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
I saw something sitting on your bed.